สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านที่มาเข้าสู่การเรียนภาษาเวียดนามในวันนี้นะครับ ผมขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่ได้สนใจ การเรียนภาษาเวียดนามแล้วก็มา เรียนกับผมด้วยนะครับนั้นให้ผมมีกำลังใจเยอะมากนะครับ แล้วบทที่หนึ่งผมจะได้สอนให้พี่น้อง ยี่สิบเก้า ตัวอักษรแล้วนะครับน่าจะพี่น้องเราตั้งใจเรียนแล้วก็น่าจะจำได้แล้วนะครับ ในบทเรียนที่สองในวันนี้ผมก็ เอาพยัญชนะต้นคู่แล้วก็พยัญชนะท้ายนะครับ แล้วก็ สระแล้วก็ไม้ เราจะเรียนในบทที่สองวันนี้ด้วยนะครับเราไปด้วยนะครับ ครั้งแรกเราเรียนคือ พยัญชนะต้นคู่นะครับ เราก็จะมี เก้าตัวนะครับ ที่หนึ่งเราก็จะออกเสียงว่า เจอ เจอ เจอนะครับ พยัญชนะต้นคู่ก็คือมี สองตัวสองตัวด้วยกันนะครับ เขาเรียกว่าพยัญชนะต้นคู่นะครับ ตัวที่หนึ่งเราออกเสียงว่า เจอ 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 เจอนะครับ ตัวที่สองคือ เกนะครับ เก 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 เกนะครับ ตัวที่สามคือ Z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  นะครับต่อไป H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  ตัวนี้มีสองตัวนะครับมีสองตัวแต่มันเหมือนกันออกเสียงเหมือนกันแต่เวลา เขียน เขียนก็จะบางคำก็จะมีคำนี้คำนี้เพิ่มเติมด้วยนะครับแต่ส่วนละน้อยนะครับ สองตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับออกเสียงว่าเงอะ เงอะ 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 เงอะนะครับ ต่อไปตัวนี้ เหนอ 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 เหนอนะครับพี่น้องเราพี่น้องคนไทยเรามีออกเสียงมันยากใช่ไหมเราก็เราก็ใช้ยอหญิงเข้าเข้ามาออกเสียงนะครับ เยอะ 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 เยอะก็ได้นะครับไปคำนี้ เฟเฟ เฟ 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 เฟนะครับ ต่อไป เธอ เธอ เธอมีคำว่าจ้างมันเถอะนะครับเอาเอาคำว่าเถอะ เข้าไปพูดเหมือนกันเลยนะครับเถอะนะครับ เถอะ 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 เถอะนะครับ ต่อไปตัวนี้ เจ เจ เจนะครับ เจ เจ เจนะครับ โอเคนะครับ พยัญชนะต้นคู่นะครับเราก็จะทบทวนอ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็จะไปพยัญชนะท้ายนะครับเราทบทวน พยัญชนะต้นคู่อีกครั้งหนึ่งครับ เจ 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 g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  นะครับ Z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  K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  Ng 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 Nh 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 หรือ เย เย เยก็ได้นะครับเย เย เยหรือเน เน เนก็ได้นะครับ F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  นะครับ เท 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 เทนะครับ เจ เจ เจนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปเราก็จะ เรียน พยัญชนะท้ายนะครับพยัญชนะท้ายแล้วก็ตัวสะกดนะครับ ในภาษาไทยเรานะครับเวลาออกการออกเสียง ตัวสะกดนี้นะครับก็ การออกเสียงเหมือนในภาษาไทยเรานะครับ มันเสียงแม่กกหรือแม่กลมอะไรต่างๆด้วยนะครับแล้วก็เราไปออกเสียงด้วยกันนะครับ พยัญชนะท้ายตัวสะกดนะครับ ตัวนี้เราเรียน บทที่หนึ่งแล้วนะครับตัวนี้ก็อ่านว่าเก เกนะครับเก เกนะครับมีออกเสียงยกตัวอย่างเหมือนภาษาไทยเราแม่กกนะครับ เกนี่นะมีเสียงเหมือนแม่กกนะครับเม เทียบกับแม่กลมนะครับ เน เน เทียบกับแม่โกนนะครับแม่โกนนะครับตัวนี้ เง เงเทียบกับแม่โกงนะครับแม่โกงนะครับ ตัวสะกดนะครับแม่โกงเง เงเทียบกับแม่โกงนะครับแม่โกงนะครับ เป เป เปนะครับเปนี่เทียบกับแม่กบนะครับแม่กบนะครับ เต เต เตนะครับ เทียบกับแม่กดนะครับแม่กดนะครับ อีนะครับตัวสองตัวอีนะครับอีอีสั้นแล้วก็อียาวนะครับภาษาเวียดนามเรียกว่าอีงั้นแล้วก็อียายนะครับ อีอีสั้นเลยอีอีก็ออกเสียงว่าแม่เกยนะครับ ต่อไปคือ อู้ อ้ออู้ อ้ออู้อ้อออกเสียงเหมือน แม่เกลนะครับแม่เกลนะครับ แม่เกลนะครับ โอเคเราจะทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะครับ พยัญชนะท้ายตัวสะกดนะครับ เก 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 เทียบกับแม่กกนะครับ เม เม เมเทียบกับแม่กลมนะครับ เน เนเทียบกับแม่โกนนะครับแม่โกน เง เงเทียบกับแม่โกงนะครับ เป เป เปเทียบกับแม่กบนะครับแม่กบนะครับ เต เต เตเทียบกับ แม่กดนะครับแม่กดนะครับ อี อี เทียบกับแม่เกยนะครับแม่เกยนะครับ อู อ้อ อูอ้อ เทียบกับ แม่เกลนะครับแม่เกลนะครับ โอเคต่อไปนะครับเราก็จะเรียนสระแล้วก็ ไม้นะครับเราไปครับ R E I นะครับ R E I นะครับ I นะครับ E ยาวนะครับ E ยาวนะครับ E ยาวมันออกเสียงสั้นๆนิดหน่อยครับ R E I นะครับ I นะครับแต่ E E สั้นก็คือ R E I นะครับ I นะครับ R E I R E I นะครับ R N อันนะครับ R N อัน R M อัม R M อัมนะครับ R เนออันนะครับเนอนะครับเมื่อกี้เราเรียนแล้วนะครับ ตัวสะกดต้นคู่แล้วต้นคู่นะครับ R เนออันนะครับเนอนะครับตัวนี้เมื่อกี้เรียนแล้วนะครับ R เนออัน R เงอ อังนะครับ R เงอนะครับตัวนี้เมื่อกี้เรียนแล้วเงอนะครับ R เงออังนะครับ ต่อไป อานะครับอานะครับ อาเนออันนะครับ อาเนออันนะครับ อาเมออัมนะครับอาเมออัมนะครับ เออ อีไอนะครับเอออีไอนะครับ เออ เนออันนะครับเออ เนออัน เออเมอเอิมนะครับ เออ เมอเอิมนะครับ เออเงอเอิงนะครับ เอนะครับสระเอนะครับเอนะครับ เอ O L นะครับ เอ O L N N นะครับ N N นะครับ E M M นะครับ M M นะครับ E N N นะครับ E N N นะครับ A นะครับสระ A นะครับ A U L นะครับ A U L A N N นะครับ A N N นะครับ A M M นะครับ A M M นะครับ A N N นะครับ A N N นะครับ N นะครับ ต่อไปสระอูนะครับสระอูนะครับอู ก็มี อูเน อุนนะครับ อูเน อุนนะครับ อู เม อุมนะครับ อูเม อุมนะครับ อู เง อุ้งนะครับ อู เง อุ้งนะครับ สระอื้อนะครับอื้อนะครับ อืออู อูนะครับอืออู อูนะครับ อืออูอู อืออี อื้ยนะครับ อืออี อื้ยนะครับ อือ เน อึนนะครับ อือเน อึน อือเม อึมนะครับ อือเม อึมนะครับ อือ เง อึงนะครับ อือเง อึงนะครับ สระต่อไปสระอนะครับอนะครับ ออีอ้อยนะครับ ออี อ้อยนะครับ อ เน ออนนะครับ อ เน อนนะครับ อ เน อนนะครับ อ เม อ้อมนะครับอ้อมนะครับ อ เม อ้อมนะครับ สระ โอ อี โอยนะครับ โอ อี โอยนะครับ โอ อี นะครับ โอ อี นะครับ โอ อี โอยนะครับ โอ เน อนนะครับ โอ เน นะ ตัว โอ กับตัว เน นะครับ โอ เน อนนะครับ โอ เน อน โอ เม อมนะครับ โอ เม อม โอ เง อมนะครับ โอ เง อมนะครับ โอ เง อมนะครับ โอ เง อม โอ เง อม ต่อไปเอ อี เอ้ย เอ อี เอ้ย เอกับตัว อี นะครับ ตัว เอ กับตัว อี คู่กัน เอ้ยนะครับ เอ อี เอ้ยนะครับ เอ อี เอ้ย เอ เน เอิน เอ เน เอิน เอ เม เอิมนะครับ เอ เม เอิมนะครับ เอิมนะครับ เราทบทวนหนึ่งครั้งนะครับ R U เอานะครับ R U เอา R O เอา R O เอา R E I R E I I นี่เป็นใครนะครับ ใครนะครับ ภาษาเวียดนามเรียกว่า I นะครับ ใครอะ I อะ I อะนะครับ R E I R E I I นะครับ สระสั้นๆหน่อย I นะครับ ตัวนี้ก็ I แต่ตัวนี้ก็ I นะครับ สระ I นะครับ สระ I I เหมือนเท่ากับเสียงสระ I นะครับ R E I นะครับ R N อัน R M อัม R N อัน R N อัง สระอานะครับ อา เน อันนะครับ อันนี้คือ กินนะครับ ในภาษาไทยว่ากินนะครับ อาเน อันนะครับ อัน อันเกิมนะครับ คำว่าอันเกิมนะกินข้าวนะครับ ก็ใจว่าคำอัน กินอะไรนะครับ อัน อันจีนะครับ อาเน อัน อาเม อัม อาเง อัง เออ เออ อี ไอ เออ เน เอ็น เออ ม อม เออ เง เอิง E O L E O L E N N E N N E M M M นะครับน้องนะครับน้องนะครับ E M M E N N ต่อไป A A U L A U L A N N A M M A N N นะครับ A A N N U I U U N Un U M Um U Ng Ung ต่อไปนะครับ อื้ออื้อนะครับ อืออูอื้ออื้ออื้อนะครับอืออูอื้อนะครับอืออูอื้อ อืออี อื้อนะครับอืออีอื้อนะครับอืออีตัวอือกะตัวอีนะครับอืออีอื้อ อือเนอึนอึนนะครับตัวสะกดว่า แม่กลนะครับแม่กลนะครับอือเนอึนนะครับ อือเนอึน อือเมอึมอึมนะครับตัวสะกดตัวสะกดเมนะครับ แม่โกมนะครับ อือเมอุ้ม อือเงออึ้งนะครับอือเงออึ้งนะครับ ออีอ้อยนะครับออีอ้อยนะครับ อเน ออนนะครับ อเมออม นะครับต่อไปโอนะครับ โออีโอย โอเน อน โอเมอม โอ เงอมนะครับ สระต่อไปสระเออนะครับเออนะครับ เอออีเอย เออเน เอิน เออเมอเอิม ต่อไปนะครับ โอเคนะครับต่อไปเราก็จะมีสระนะครับ สระ e e a นะครับ เอียนะครับเอียสระเอียนะครับ เอียเอีย สระ เอื้อเอื้อ เอื้อ เอื้อ สระอัวอูโอนะครับอูโอว่าอัวนะครับอัว เอีย เอื้อ อัว เอีย เอื้อ อัวนะครับ สระ กับตัวสะกดคู่กันนะครับแล้วก็เราจะมีวิธีอ่านว่า เอียนะครับ เอียเน เอียน เอียเน เอียน เอียเมเอียมนะครับสระเอีย กับ แม่กลมนะครับ เอียเมเอียม เอียเงเอียงนะครับสระเอีย กับ แม่โกงนะครับ เอียเงเอียง เอียเกเอียกนะครับ เอียเกเอียก เอียเปเอียบนะครับเอียสระเอียกอด แม่กบนะครับแม่กบนะครับผมยกตัวอย่างยกตัวอย่างหนึ่งหนึ่งอันนะครับแล้วพี่น้องก็ต่อไปก็เหมือนกันด้วยนะครับสระกอดก็ตัวสะกดนะครับ ตัวสะกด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 นะครับเข้าไปอ่านเหมือนกันนะครับ เอื้อเนอเอื้อนนะครับสระเอื้อกอด แม่โกนนะครับ เอื้อเนอเอื้อน เอื้อเมอเอื้อม เอื้อเงอเอื้อง เอื้อเกอเอื้อก เอื้อเกอเอื้อก เอื้อเปอเอื้อบ เอื้อเปอเอื้อบ เอื้อ เตอเอื้อด เอื้อเตอเอื้อด ต่อไปสระอัวนะครับ อัวเนออ้วน อัวเนออ้วน อัวเมออ้วม อัวเมออ้วม อัวเงออ้วง อัวเงออ้วง อัวเกออ้วก อัวเกออ้วก อัวเปออ้วบ อัวเปออ้วบ อัวเตออ้วด อัวเตออ้วดนะครับ เราก็จะเรียนไม้ในภาษาเวียดนามนะครับผมจะแนะนำนิดหน่อยนะครับ ในภาษาเวียดนามก็มีห้าไม้นะครับ Huyền sắc hỏi ngá nặng ครับ ห้าไม้นะครับห้าไม้ แล้วก็ไม้ก็มีชื่อของมันด้วยนะครับ ชื่อของมันนะไม้นี่คือ เขียน ตั้งแต่ ข้างบนที่ข้างซ้ายถึงข้างล่างที่ข้างขวานะครับ ไม้นี่คือซักนะครับ ข้างหลังของข้างซ้ายตั้งแต่ขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปนะครับ หอยนะครับหอยนะครับ งานะครับ หนังนะครับ เขาจะเรียกว่าเหือนนะครับเหือนนะครับ เหือนนะครับเหือนนะครับ เหือนนะครับ เหือนนะครับ อันนี้เหือนนะครับ ซักนะครับ ซัก ซัก ซักนะครับ หอย หอยหอยนะครับ หอยนะครับ หอยนะครับ หอย งา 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 งานะครับงานี่มัน งานะครับ หนัง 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 หนังนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับเราทบทวนนะครับ เวียน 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 เวียนนะครับเวียน ซักซัก ซัก ซัก หอย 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 งา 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 หนัง หนัง หนังหนังนะครับ เสียงเวียนนี่เนี่ยเสียงเวียนนี่มันเทียบกับเสียงเสียงเอกนะครับ เสียงเวียนนี่ เวียนนะครับเทียบกับเสียงเอกนะครับ ซักนะครับเทียบกับเสียง จัตวานะครับ หอยนะครับหอยนะครับ เทียบกับเสียงเอกนะครับเอกนะครับ ง้านะครับง้า เทียบกับเสียงตรีนะครับเสียงตรีนะครับ หนังหนังเทียบกับเสียง เอกนะครับเสียงเอกนะครับ นี่ผมมียกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างแต่ละคำด้วยนะครับเราก็จะใส่ในภาษาเวียดนามถ้า ไม้นี่มันสำคัญนะครับถ้าเราใส่ไม้เข้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งตัวนะหนึ่งคำแล้วก็คำนั้นก็จะ เปลี่ยนความหมายด้วยนะครับ นะครับเราไปยกตัวอย่างด้วยกันนะครับ ตัวอย่างก็คือ เกอ อากานะครับอาเกออากานะครับ อาเกออากาเสียงสามัญนะครับเสียงสามัญนะครับสามัญเลยคือไม่มีเสียงไม่มีไม้อะไรเลยนะครับก็เสียงสามัญนะครับ อาเราเราอ่านพร้อมกันนะครับ อาเกออากา อา เกออากา เฮวียนกานะครับ อาเกออากาเฮวียนกานะครับ อาเกออากาซักกานะครับซักกานะครับซักกา อาเกออากา หอยกานะครับหอยกานะครับ อาเกออากาหอยกานะครับ อาเกออากา งะกานะครับ อาเกออากางะกานะครับ อาเกออากาหนังกานะครับหนังนะครับ เรา อีกอีกครั้งหนึ่งนะครับทบทวนนะครับเสียงสามัญนะครับอาเกออากานะครับ อาเกออากาเฮวียนกานะครับเวียนกานะครับเวียนนะครับใส่เวียนใส่เวียนแล้วก็ อันด้วยนะครับ อาเกออากาเวียนกานะครับเวียนกาครับ อาเกออากาซักกานะครับซักนะครับซักซัก ซักกานะครับอาเกออากาซักกาครับกานี่คือแปลภาษาไทยว่าเป็นปลานะครับ ปลาหมึกหรือปลา ปลาปลานะครับ อาเกออากาซักกา อาเกออากาหอยกานะครับหอยกานะครับ อาเกออากา งะกานะครับอาเกออากางะกานะครับ อาเกออากาหนังกานะครับอาเกออากาหนังกานะครับโอเคนะครับ เราจำด้วยเสียงนะครับด้วยชื่อของของมันนะครับเราจำด้วยนะครับ เรานี่คือเฮวียนนะครับเฮวียน ซัก หอย งา หนังนะครับยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่าง คือ เสียงสามัญนะครับไม่มีไม้อะไรเลยนะครับเราก็อ่านว่า อาเกออากา อาเกออากาเวียนกานะครับ อาเกออากา ซักกานะครับซักกานะครับ อาเกออากาหอยกานะครับ อาเกออากางากานะครับ อาเกออากาหนังกานะครับหนังกานะครับ ใส่เสียงแล้วก็อ่านชื่อเสียงด้วยนะครับชื่อชื่อไม้ด้วยนะครับขอโทษนะครับ ใส่ไม้แล้วก็อ่านชื่อไม้ด้วยนะครับ กา กาอาเกออากาเวียนกา อาเกออากาซักกานะครับ อาเกออากาหอยกานะครับ อาเกออากางากานะครับ อาเกออากานังกานะครับ ผมขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่มา เรียนด้วยกับผมบทเรียนที่สองนี้นะครับ วันนี้ผมขอขอบคุณพี่น้องนะครับที่มา เรียนกับผมด้วยนะครับ ขอสวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับเจอกันในบทที่สามนะครับสวัสดีครับ